สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกกอกนะคะ มาดูเสื้อผ้ากันเนาะ ไหนเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อขากล้องอยู่ค่ะ ขากล้องอันนี้มันไม่ดี สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ <coughs> ก็สอยลงมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นชุดแสกนะคะ เป็นชุดแสกค่ะ ก็คือผ้าคามแบบพิมพ์นะคะ ผ้าคามพิมพ์ลายค่ะ ก็นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีกระเป๋าด้วยเลยค่ะ มีกระเป๋านะคะ แบบมัดก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าคนเล็กก็มัดเข้านะคะนี่ มัดเข้าตรงนี้ค่ะ อันนี้ 350 นะคะ 350 350 พร้อมส่งค่ะ อยู่ในร้านนี่ก็จะ 300 นะคะ อันนี้ค่าส่งก็ 50 บาท ตัวที่สองนี่ 10 บาท 10 บาท 10 บาทนะคะ ตัวแรกนี่ 50 บาทนะคะ ค่าส่ง ก็คือ 350 พร้อมส่งนะคะ นี่ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็มีหลายสีนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ชุดแสกนะคะ คือใส่เล่นใส่ไปเที่ยวใส่ตักบาตรก็ได้นะคะ ชุดแสกค่ะ นี่ค่ะ แบบมัดก็ได้นะคะ หลายสีค่ะ ก็คือ 350 พร้อมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจก็ 0965036341 นะคะ เบอร์โทรนะคะ ก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่เบอร์เล็กค่ะ นี่ค่ะ 350พร้อมส่งนะคะ 350พร้อมส่ง ถ้าใครสนใจอยากซื้อก็ 096-503-6341 นะคะ สวยมากนะคะ ผ้าคามแบบพิมพ์ค่ะ 350พร้อมส่งนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ทรายมันก็อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ทรายชุดแสกนะคะ เพราะว่าป้าคำใสก็เตี้ยเนาะ นี่ค่ะ มันจะแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีหลายสีนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่อมานะคะ 096-503-6341 นะคะ นี่ค่ะ ก็ 350พร้อมส่งนะคะ มีคอนี้ด้วยค่ะ คอมันจะเป็นคอ เป็นรูปหัวใจนะคะ มีบัวด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ คอวีนะคะ คอวีค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใส่แล้วสดใสค่ะ สวยมากเลย ก็ 350พร้อมส่งนะคะ 350พร้อมส่งนะคะ 350พร้อมส่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตัวเล็กนะคะ 350พร้อมส่งค่ะ ชุดแช็คนะคะ ชุดแช็คนะคะ 350พร้อมส่งนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าสองข้างค่ะ ต้องมีกระเป๋าสองข้างทุกตัวเนาะ นี่ค่ะ มีกระเป๋าสองข้างนะคะ ก็ติดต่อ 096-503-6341 นะคะ ถ้าใครสนใจชุดแช็คของร้านป้าคำใสนะคะ ร้านป้าคำใสค่ะ ตัวนี้ก็สีสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ตัวเล็กนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มีคอนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดต่อมาเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาเลยค่ะ เสื้อผู้ไทยนี่ก็มีหลายสีนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้บันไดเงินบันไดทองนะคะ ก็มีกระเป๋าด้วยค่ะ มีตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ อันนี้300พร้อมส่งนะคะ ผ้าฝ้ายแท้ค่ะ แล้วก็มาแต่งนิดหน่อยค่ะ แต่งแถบแบบว่าเสื้อภูไทยแบบฟ้อนถวายหรือว่าไปไหนมาไหนได้ค่ะ คือเผ่าภูไทยจะมีสีแดงนะคะ อันนี้ก็สีเหลืองค่ะ อันนี้ก็เสื้อผู้ไทยเหมือนกันนะคะ ก็สีเหลืองก็มีนะคะ สีเหลือง สีดำ สีแดง สีเขียวนะคะ ก็มี3สีนะคะ เสื้อผู้ไทยแล้วแต่ใครนิยมนะคะ ก็ติดต่อมาหาป้าคำใสเลยค่ะ สวัสดีครับ
ครับเสื้อสวยๆนะพ่อ
จ้า ตั้งไหมจะไลฟ์
ร้านป้าคำใสนะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับแบบนี้
จ้ะ อ๋อ แบบนี้ก็300พร้อมส่งค่ะ
300พร้อมส่งนะ
300พร้อมส่งนะคะ ก็เสื้อผู้ไทยก็มีชุดสีเขียว ถ้าไม่ปลดอะไรออกก็คือชุดนี้จะตกอยู่ที่1,500นะคะ เพราะว่าชุดนี้ 1,000 ผ้าสบายนี้250 เข็มขัดนี้300 ก็คิดว่าทั้งชุดเม็ดเสร็จก็คือ 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทนะคะ
ชุดนี้นะ1,500 บาท
จ้า ครบชุดเลยค่ะ เม็ดเสร็จไม่ได้ปลดอะไรออกเลยนะคะ
เข็มขัดด้วยนะครับ
ก็ จะอันนี้ผ้าฝ้ายแท้นี่ค่ะ มาแต่งเอานี่ก็300พร้อมส่งค่ะ อันนี้300พร้อมส่งนะคะ แล้วก็มีสีแดงด้วย
ผิดนะครับ ซื้อมือถือใหม่ <laughs> ว้ายมัน คุณยังน้อยอยู่นะครับผมที่ไทย คุณยังน้อยอยู่นะครับประมาณแล้วตอนนั้นมันไลฟ์ไม่ได้นะครับ
อันนี้เสื้อผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็เสื้อผู้หญิงค่ะ300พร้อมส่งค่ะ
โอ
อันนี้ก็เสื้อผู้ไทยนะคะ300พร้อมส่งนะคะ
้ เสื้อ
อันนี้ก็ 300พร้อมส่งค่ะ 300 พร้อมส่งนะคะ
ไทยผู้หญิงนะครับ 300พร้อมส่งนะครับ ฟรี
นี่ค่ะ
300นี่ฟรีส่งฟรี
300พร้อมส่งรวมอยู่ในนั้นแล้วค่ะจ้ะถ้าซื้ออยู่ที่นี่ก็250ค่ะ
ครับ
จ้ะอันนี้ของผู้หญิงค่ะ ถ้านั้นก็เอาของผู้ชายออกนะคะ ของผู้ชายก็จะมีแขนยาวค่ะ มีแขนยาวแล้วก็มีแขนสั้นนะคะ
เอาเปลี่ยนไม่ขึ้นต้องเปลี่ยน
แขนสั้นนี้ก็ คือ550นะคะ550พร้อมส่งนะคะ550พร้อมส่งสีเขียวนะคะ สีดำก็มีนะคะ สีดำก็มีค่ะ นี่ค่ะ550พร้อมส่งนะคะ550พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
จ้านี่แขนสั้น มันจะมีสีเขียว แล้วก็สีจ้าสีแดงสีเขียวสีดำมีหมด อันนี้750พร้อมส่งนะคะนี่ตัวนี้
อันนี้เป็นผ้าอะไรครับแบบนี้
ก็ไหมดำค่ะ ไหมดำค่ะ
นะครับ
อันนี้750ที่อื่นเขาก็ขาย จ้ะเขาก็ขาย800 900นี่แหละค่ะ แต่ว่าของป้าคำใสนี่750พร้อมส่งนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตก จ้ะ ราคาถูกแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็ มีผ้าขาวม้าด้วยเนาะ อันนี้750พร้อมส่งนะคะ อันนี้550พร้อมส่งนะคะ ก็มีชุดสีเขียว สีแดงนะคะ มีแขนสั้นแขนยาวค่ะ มีแขนสั้นแขนยาวนะคะ ก็ โอ้โห คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์ของบ่าวต่อยนะคะ จ้า